สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาวัชระครับผม
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
วันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเคยเนาะแม้จะเป็นครั้งที่2แล้วแล้วก็มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังแต่อีกใจหนึ่งตื่นเต้นแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า
ตื่นเต้นเหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเราได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆทุกคนก็ หายตื่นเต้นขึ้นเยอะครับ
ครับ
รอบนี้มีโชว์เพลงใหม่ด้วยซ้อมมานานไหม
อ๋อ ให้บอกจริงๆเหรอครับจริงๆเราก็ซุ่ม <laughs> เป็นเวลาสักพักหนึ่งครับผมสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าในปีนี้คุณมีทำของมาร่วมประมูลด้วยไหนพูดถึงของประมูลของคุณสองคนหน่อยสิคะ
อืมครับผม ครับ
ครับก็เป็นกระบอกน้ำเนาะที่เขาให้เราสองคนวาดของผมเนี่ยจะวาดเป็นรูปหมีที่ผมชอบวาดอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า
อืม ครับ
เวลาเหนื่อยๆก็ได้คิดถึงผมบ้าง
<laughs> ครับของผมก็เป็นกระบอกน้ำที่ผมอยากให้ทุกคนที่ได้กระบอกน้ำนี้ไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็สามารถเอาไปใช้กินน้ำได้เพราะว่าจริงๆผมอะเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะอยู่แล้วว่าผมเป็นคนปากแห้งกินน้ำชอบกินน้ำเยอะแล้วก็อยากจะให้แบบถ้าวางไว้บนโต๊ะเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่ารักแล้วมันดูน่ากินดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็วาดเป็นรูปสวนแล้วก็มีดอกไม้มีต้นไม้ครับ
งั้นพูดเชิญให้แฟนๆมาร่วมบริจาคกันหน่อย
ครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับที่อยากได้กระบอกน้ำน่ารักน่ารักของเราก็มาร่วมทำบุญเนาะได้กระบอกน้ำที่น่ารักด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยได้2ต่อกันเลยทีเดียว
อืมครับ ครับผม
ค่ะมาพูดถึงซีรีส์หน่อย Remember Me ปิดกล้อง
ครับผม
ครับ
แล้ว
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
โล่งหัวมากครับพอปิดกล้อง
ทำไมครับ
ผมต้องใส่วิกไง ผมต้องใส่วิกไงแต่ว่า
ต้องใส่วิก
ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าพอใส่วิกมันทำให้เราเป็นแบบ character ได้เร็วขึ้นแต่ว่าก็สนุกดีครับถือว่าถ่ายจบแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยเรื่อง Remember Me
อืม ครับ
เราจะได้เห็นอะไรถึงความแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเห็นบทบาทของตาเฟิร์สหรือเปล่า
ผมยาวขึ้น
เฮ้ยเราเคยเห็นแล้วนะคุณตอนคุณผมยาวอ่ะ
แต่คนละ character ครับอันนี้แบบว่า character ของอันเนี้ยเขาเฮ้ย
อ่า
เป็น character แบบ เป็นคนแบบอารมณ์ดีหน่อยแบบอย่างเช่นในเรื่องก่อนๆ
อืม
Don't Say No อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า ผมอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บๆหรือไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยจะเป็นแบบจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยจะ
อืม
แบบจะต่างยังไงก็ฝากติดตามเลยครับ
อืม
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
ของเฟิร์สก็จาก character เก่าที่จะดูเป็นคนที่มั่นใจแบบ fierce fierce หน่อยอันนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้องการพัฒนาตัวเองเพื่อใครคนหนึ่งละกันครับประมาณนี้ใช่
แล้วเราจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ช่วงไหน
จริงๆก็เท่าที่วางแผนไว้เป็นปลายปีนี้ครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดวันแบบที่แน่นอนก็ฝากติดตามใน IG เราหรือว่าเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ทุกคนรู้เลยว่าจะมาตอนไหนครับ
ครับ ครับ
พูดถึงหน่อยแฟนมีตกำลังจะมีที่สวิตเลย
ครับผม
อืม
เปิดมาที่แรกก็โอ้โห
ตามไปด้วยกันไหมครับ
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ไหนพูดถึงหน่อยแฟนมีที่แรกเลย
ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้แบบ ไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็ยังไงก็แค่ทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับจริงๆได้ไปก็ดีใจเหมือนกัน
เหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผม
พวกคุณเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ตอนนี้เหรอ
อืม
บาง <laughs> เตรียมตัวยังไงบอกได้หรือเปล่า
ได้
นี่แต่ว่าเอาเต็มตัวเรื่องร่างกายก่อนแล้วกันแล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็ไปศึกษามากขึ้นว่าเวลาเขาเป็นยังไงหรือว่าแบบเราไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเราไปเราก็ได้ไม่เกิดการแบบ
ฮะ
jet lag
เสร็จแรก
jet lag ที่แบบหนักมากอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ฮะ
เฟิร์สล่ะคะ
จริงๆของเฟิร์ส ไม่ได้จริงๆผมแค่มีแค่เรื่องภาษาแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มเติมเรียนภาษาแบบเราอยากให้แบบเราอยากพูดกับเขาได้อยากรู้ว่าจริงๆเนี่ยที่เขาพูดเขาพูดอะไรกับเราแล้วเราก็อยากจะสื่อสารกลับไปได้ให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นแล้วเราเหมือนเราก็อยากจะเจอทุกๆคนเหมือนกัน
เปิดมาที่แรกก็แบบไกลเลย
ใช่ครับ
เออ
ไปช่วงหนาวๆด้วยเห็นเขาบอกว่าไปช่วงหนาว
เป็นช่วงหลังๆนี้เราต้องหาคนกอดหรือเปล่า
เอ้ยมันต้องมีเสื้อตัวใหญ่ทั้งตัวมานั่งคลุมอย่างงี้เนาะ
เออ
อ๋อ
ตั้งเตาผิง
เอ้ยแต่คุณมีหมีเป็นของตัวเองไปด้วยแล้วนี่นา
เอ้ ย
แต่ถ้าใครอยากมีกระบอกน้ำนะก็อย่าลืมร่วมประมูลนะ
อ่ะพูดถึงจาหน่อยถ้าโชว์วันนี้เราเห็นแบบคุณมีการแบบขยับร่างกายอย่างงี้คุณจะมีโชว์เต้นในแฟนมีตหรือเปล่า
ครับผม เฮ้ย
มีไหมนะ
ในแฟนมีตไม่น่ามีฮะเฮ้ยหรือว่ามีหรือเปล่า
เฮ้ยไม่มีสัก ไม่มีสักหน่อยเหรอจา
นะ มีชวนขยับนิดนึง
เอ้ยได้อยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมเฟิร์สจาเต้นได้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่ะเรื่องเต้นเราไม่ห่วงเฟิร์สอยู่แล้ว
ครับผม
จาคิดจะโชว์ไหม
ห่วงผม
เออ
ก็ ถ้าเกิด
เอาจะบอกความลับ
มีโอกาสหรือว่ายังไงต้องรอติดตามดูดีกว่า
อืม
อ๋อ
อ่า
อ่ะหลังจากสวิตแล้วเราจะมีที่ไหนอีกหรือเปล่าพอ spoil ได้ไหม
อ
อืมื
ม ก็ จริงๆอยากให้มีในหลายๆที่ก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ครับเขา confirm อีกทีหนึ่งว่ามีที่ไหนบ้างครับ
แต่ได้ข่าวแว่วๆว่าคุณจะมีในเอเชียด้วยนี่ใช่ไหม
อืม เวลเวล
แว่วๆมาว่า
ใช่ครับก็รอ
ยัง
confirm อีกทีหนึ่ง
รอ confirm รอ confirm ครับ
ครับ
แล้วแฟนๆในไทยล่ะด้อมจิ๋วด้อมจิ๋วไทยจะได้สัมผัส
ครับ
fan meet ของจาเฟิร์สเมื่อไหร่
เฮ้ย อันนี้ก็ต้องรอผู้ใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆเราก็อยากแบบในไทยก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันนะครับอยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าต้องให้แฟนๆติดแฮชแท็กอะไรอย่างนี้
ฮะ
อุ้ย
เปล่า
โอ้ยจริงๆจริงๆเราก็อยากจัดแฟนมีตในไทยเหมือนกันเพราะเราก็อยากเจอทุกๆคนแบบใกล้ชิดเหมือนกันเราเคยมีโอกาสเจอทุกๆคนแบบใกล้ๆอยู่แล้วครั้งหนึ่งตอนวันงานอะไรนะที่เราร้องเพลงด้วยกันสองคนที่งานอะไรนะ birthday เอ้ยหรือปีใหม่หรืออะไรนะที่เราไปร้องในฮอลล์ ครบรอบเราสองคนหรือเปล่านะใช่ไหมจำได้ปะ ที่จาเป็นคนดีดกีตาร์จำได้ไหม ตึงตึงแล้วนี่นั่งร้องเพลง
อ๋อเป็นงานวันครบรอบของเราเองมันก็คล้ายๆแบบแฟนมีตอะไรเงี้ยเป็นวันเกิดเป็นวันเกิดเราเป็นวันเกิดอะไร
ใช่ ใช่จริง
มีไหมล่ะถ้าแฟนๆติดแฮชแท็กติด1
ใกล้ๆกัน
ใน 5หรืออะไรอย่างเงี้ยจาจะโชว์เต้นอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยไหมเฟิร์ส
เฮ้ย เฮ้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวเร่งก็ได้นะอาจจะ
ๆน่าสนใจ
เออ
เป็นตัวเร่งก็ได้นะครับ
อ้อนเลยอ้อนแฟนๆว่าถ้าเกิ
ครับ
ดยังไงดีเฟิร์สให้จาเต้นหนึ่งเพลง
ถ้าเกิด ติดแฮชแท็กละกัน อยากมีแฟนมีตจาเฟิร์สของตัวเอง
เออ
เออ ถ้าติดสักอันดับห้าละกันหนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
หนึ่งในห้าอ่ะหนึ่งในห้า จาจะโชว์เต้น
สักหนึ่งที
ผู้จัดการเครียดแล้วตอนนี้ผู้จัดการเครียดแล้ว
เต้นหนึ่งเพลงใช่ไหมจาคะ
ครับผม
จาจะโชว์เต้นหนึ่งเพลง
ขอไม่รับปากนะครับ
เฮ้ยแฟนๆจะทุ่มให้คุณแล้วนะเร็วสิ
มาเต้นเต้นแต่ทุกคนต้องเต้นด้วยกันนะทุกคนต้องเต้น
ช่วยกันรีช่วยกันรีเลยนะ
เอ
ด้วยกัน
อ่าได้
อโอเคงั้นหนึ่งในห้ารอเลยนะ
ครับผม
โอเคงั้นให้เราคู่ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากไว้นะครับ Remember Me เราสองคนก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากทุกๆคนนักแสดงคนอื่นทุกๆคนเลยก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
เราโอเค